มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปเปิดความร่ำรวยขึ้นผิดหูผิดตาของนายไชยพลวิภา หรือลุงพล เมื่อคนร้ายกลายเป็นไอดอล ปีเดียวกวาดรายได้ไปมากกว่า 7 หลักสวยๆ สร้างบ้านหรู 5 ล้าน ซื้อรถหรู มีธุรกิจส่วนตัว ออกทีวีเดินแบบ แสดงมิวสิกวิดีโอ เป็นนักร้อง เป็นพรีเซนเตอร์ ได้เป็นแทบจะทุกอย่างแล้ว ในขณะที่ผู้ที่เป็นพ่อแม่ของน้องชมพู่ เด็กหญิงผู้เสียชีวิตต้องเสียใจกับการสูญเสียลูกสาวและถูกชาวเน็ตหลายๆคนเข้าไปถล่มว่าอาจเป็นคนร้ายที่ทำร้ายลูกสาวตัวเอง เมื่อพูดถึงลุงพล เชื่อว่าหลายๆคนต้องจดจำเขาได้เป็นอย่างดี ชาวบ้านธรรมดาที่โด่งดังมาจากคดีการเสียชีวิตปริศนาของน้องชมพู่ เด็กหญิงวัยเพียง 3 ขวบ บนภูเหล็กไฟ บ้านกกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ที่สำคัญเขาเป็นหนึ่งในบุคคลที่สื่อหลายๆสำนักเฝ้าติดตาม ทั้งจับดูพฤติกรรม การสัมภาษณ์อยู่หลายครั้ง จนเกิดกระแสลุงพล จนมีคนในแวดวงบันเทิง ยูทูบเบอร์ ติดต่อลุงพลเพื่อให้มาร่วมงานในวงการบันเทิงมากมาย เช่น แสดงมิวสิกวิดีโอ เดินแบบ เป็นพรีเซนเตอร์สินค้า รวมทั้งงานคู่กับป้าแตนภรรยาด้วย ก่อนที่ลุงพลจะกลายเป็นคนดังบ้านกกอกนั้น เขาเคยทำนาทำไร่ รับจ้างทั่วไปที่บ้านกกอก ในจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งสมัยหนุ่มๆ ลุงพลเคยทำธุรกิจขายตรงอาหารเสริมต่างๆ ทำให้เขามี skill การพูดที่สามารถโน้มน้าวใจคนฟังได้นั่นเองลุงพลโด่งดังเป็นพลุแตกจนมีแฟนคลับมากมาย แฟนคลับก็เกรงว่าลุงพลจะกลายเป็นแพะรับบาปในคดีนี้ จนกลายเป็นกระแสเห็นใจและสงสารลุงพลและครอบครัว ถึงขนาดมีผู้ใจบุญอาสาสร้างบ้านให้ด้วย จากบ้านหลังเดิมที่แต่เดิมเป็นบ้านไม้ไผ่ล้อม หลังคาสังกะสี ไม่มีแม้กระทั่งฝาบ้าน แต่หลังจากที่มีผู้ใจบุญทำบ้านใหม่ให้ ก็ทำให้เขาและครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หลังจากนั้นก็มีการต่อเติมจนมีรั้ว มีกำแพงแน่นหนาจนน่าอยู่น่าอาศัยและดูมั่นคง มีฐานะผิดหูผิดตาจากแต่เดิม คนใจบุญที่สร้างบ้านให้กับลุงพลที่เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว เปิดใจว่าตนมาด้วยใจ เอาใจมาช่วยลุงพลและครอบครัว ตนอยากให้ครอบครัวลุงพล โดยเฉพาะลูกได้อยู่สบาย ลุงพลอาจจะไม่ได้เรียกร้องอะไร แต่ตนอยากทำให้ต่อมาก็มีกรณีที่ว่าเศรษฐีใจบุญสร้างบ้านให้กับลุงพลมาขอเงินคืน ทางด้านลุงพลชี้แจงว่าเขาไม่ได้มาขอเงินคืน แต่คนใจบุญป่วยเป็นมะเร็ง ทั้งสองคนป่วยหนัก ขอความช่วยเหลือลุงพลมา โดยเงินค่าสร้างบ้านทั้งหมดประมาณ 300,000 กว่าบาท ลุงพลให้ไปครึ่งหนึ่ง ไม่ใช่การขอเงินคืน แต่เป็นการช่วยค่ารักษาพยาบาล มีเศรษฐีนีจากกรุงเทพส่งรถมาให้ถึงบ้าน ผู้จัดการร้านได้นำรถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave 125i สีเทามามอบให้กับลุงพลถึงหน้าบ้าน มีเศรษฐีนีจากกรุงเทพโทรศัพท์ไปที่ทางร้าน เป็นผู้ไม่ประสงค์ออกนาม เป็นเสียงผู้หญิง โทรไปสั่งซื้อเพื่อเอาไว้ขึ้นเขา โดยสั่งให้ส่งบ้านลุงพลป้าแตน พร้อมกับโอนเงินจำนวน 57,000 บาท ให้ทางร้านทันที มีรายการบันเทิงดังที่มีคอนเซปต์เชิญศิลปินดารานักแสดงไปนั่งพูดคุย ได้เชิญลุงพลกับป้าแตนไปออกรายการเนรมิตความสวยความหล่อและนั่งสัมภาษณ์ในฐานะแขกรับเชิญของรายการ ลุงพลได้เป็นพรีเซนเตอร์อาหารเสริมเผยค่าตัว1 ล้านบาท ทางด้านเจ้าของอาหารเสริมลงทุนแห่ขันหมากมาสู่ขอลุงพลด้วยตัวเอง ซึ่งงานนี้ลุงพลได้ค่าตัว1 ล้านบาท สัญญา6 เดือน อีกทั้งยังมีโชว์รูมรถยี่ห้อดังในตำบลสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครได้มีการจัดอีเวนต์ด้วยการเชิญลุงพลและป้าแตนภรรยาไปทำกิจกรรมต่างๆที่โชว์รูมมีการจัดโปรโมชั่นพิเศษชื่อว่าโปรลุงพลออกรถ1คันลุงพลจะได้รับเงิน 1,000 บาท มีผลงาน MV กับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังจินตราภูลลาภในบทเพลงสาวกกอกขณะที่ยิ่งยงยอดบัวงามก็ได้แต่งเพลงอยากเป็นป้าแตนแฟนลุงพลขับร้องโดยพิมจ๋ายอดบัวงามที่ฮิตติดหูร้องกันทั่วบ้านทั่วเมืองไปจนถึงเพลงเต่างอยของจินตราภูลลาภที่ขับร้องโดยลุงพลที่มียอดวิวถล่มทลาย ลุงพลกับป้าแตนยังได้ออกรถตู้สีขาวคันใหม่ป้ายแดงเรียกว่ารายได้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆด้วยความสนใจจากสื่อและผู้ชมจำนวนมากได้สร้างกระแสลุงพลฟีเวอร์ที่ลากยาวสร้างผู้ได้รับผลประโยชน์มากมายเช่นลุงพลและป้าแตนได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนและสังคมเป็นอย่างมากส่งผลให้พวกเขามีรายได้จากการทำคอนเทนต์ต่างๆสื่อมวลชนรวมถึงยูทูบเบอร์จะได้รับความสนใจจากสังคมเป็นอย่างมากทำให้สามารถนำเสนอข่าวและโฆษณาได้มากขึ้นส่งผลให้มีรายได้เพิ่มขึ้นผู้ค้าสินค้าและบริการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับข่าวลุงพลเช่นเสื้อยืดหมวกแก้วน้ำผ้าพันคอเป็นต้นจะได้รับความสนใจจากผู้บริโภคมากขึ้นทำให้สามารถขายสินค้าและบริการได้มากขึ้น การท่องเที่ยวในพื้นที่หมู่บ้านกกอกจะได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นทำให้มีการใช้จ่ายในหมู่บ้านเพิ่มขึ้นถึงขั้นมีครูพานักเรียนไปทัศนศึกษาที่บ้านลุงพลเลยทีเดียวในคลิปจะมีภาพของเด็กๆที่วิ่งลงจากรถบัสไปหาลุงพลและป้าแตนโดยมีชายคนหนึ่งระบุว่าเป็นครูและเป็น FC รู้ว่าบ้านลุงพลมีงานใหญ่จึงพาเด็กมาดูทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากหลายคนตั้งคำถามว่าการทัศนศึกษาคืออะไรและที่บ้านลุงพลเป็นแหล่งเรียนรู้หรือให้เด็กได้ศึกษาอะไร นอกจากการรับงานพรีเซนเตอร์สินค้าแล้ว ลุงพลกับป้าแตนยังได้ทำช่อง YouTube ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ในขณะนั้นที่ยังโด่งดังอยู่ มียอดผู้เข้าชมวิดีโอกว่า 49 ล้านครั้งนอกจากนี้ลุงพลกับป้าแตนยังมีธุรกิจเป็นของตนเองอีกด้วย จากฐานข้อมูลกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ พบว่าลุงพล ไชยพลวิภา เป็นกรรมการบริษัทหนึ่งแห่ง ถือหุ้นบริษัทหนึ่งแห่ง มูลค่าหุ้นทั้งหมด 67,058 บาท โดยมีรายละเอียดดังนี้ บริษัทมนโอมโฮมซับจำกัด นายไชยพลวิภา เป็นหนึ่งในกรรมการบริษัท และถือหุ้น 4,999 หุ้น หรือ 49.99% มูลค่าหุ้น 67,058 บาท ดำเนินธุรกิจร้านขายปลีกเครื่องสำอาง และเครื่องประทินโฉม โดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ ปี 2564 รายได้ 447,164 บาท ขาดทุน 115,857 บาท ปี 2565 รายได้ 10,361,602 บาท กำไร 394,344 บาท สรุปรายได้ปี 2565 มีทรัพย์สินรวม 2,522,834 บาท หนี้สินรวม 1,994,347 บาท ลุงพลยังสร้างอาณาจักรวังพญานาคปู่ปาริจิตมูลค่าหลายล้านบาท ซึ่งตั้งแต่การเกิดปัญหาการรุกพื้นที่ป่าสงวน วังพญานาคหลวงปู่ปาริจิตและถูกร้องเรียนว่าบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน จนกระทั่งอุทยานแห่งชาติภูผายนมีคำสั่งให้รื้อถอนและเอาผิดลุงพล ต่อมาพญานาคที่สร้างมาได้เกิน 70% จะต้องถูกทุบทำลาย แต่ลุงพลก็ใช้วิธีย้ายสถานที่จากบ้านกกกอกจังหวัดมุกดาหาร โดยทำพิธีถอนพญานาคหลวงปู่ไปอยู่ที่วังปู่ปาริจิตนาลุงพลป้าแตนที่บ้านจำปาดงเหนือ หมู่ 6 ตำบลกุดเรือคำ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร บนเนื้อที่กว้างขวางถึง 8 ไร่เลยทีเดียว ซึ่งเป็นที่ดินที่ลุงพลกับป้าแตนซื้อเอาไว้ และยังปลูกบ้านมูลค่าราวๆไม่ต่ำกว่า 5 ล้านบาท มีลานจอดรถบัส รถทัวร์ รองรับนักท่องเที่ยว มีจุดกราบไหว้หลวงปู่ บวงสรวงในโอกาสต่างๆนอกจากนี้ด้านหลังวังพญานาคมีการสร้างหมู่บ้านยูทูบเบอร์ด้านหลังบ้านลุงพล และยังมีรีสอร์ทที่เป็นของยูทูบเบอร์ที่สร้างติดกันกับพื้นที่ของลุงพล ซึ่งบรรดายูทูบเบอร์เหล่านี้ระบุว่าไม่ว่าผลการตัดสินของศาลจะออกมาเป็นอย่างไรก็จะอยู่เคียงข้างลุงพล คดีน้องชมพู่นี้ใช้เวลาดำเนินคดีนานกว่า 2 ปี จนกระทั่งเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2566 ศาลได้วิเคราะห์พยานหลักฐานและข้อเท็จจริงต่างๆอย่างรอบคอบแล้ว จึงมีคำพิพากษาศาลชั้นต้น พิพากษาจำคุกลุงพล รวม 2 คดี รวม 20 ปี ส่วนป้าแตนรอดคำพิพากษาของศาลสร้างความสะเทือนใจให้กับสังคมเป็นอย่างมาก เนื่องจากลุงพลเคยได้รับเสียงสนับสนุนจากประชาชนจำนวนมาก แฟนคลับหลายคนเชื่อว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์และไม่ควรถูกตัดสินว่ามีความผิด แต่คนในสังคมจำนวนมากก็มองว่าที่ศาลตัดสินนั้นยุติธรรมแล้วล่าสุดในวันที่ 13 สิงหาคม 2568 ศาลจังหวัดมุกดาหาร นัดอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 4 แก้โทษ จำคุกลุงพล เป็นรวม 26 ปี ฐานเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผล พรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี โดยไม่มีเหตุอันสมควร และอำพรางศพ ส่วนป้าแตนพิพากษายืนยกฟ้องเรียกว่าเป็นคดีที่หลายๆคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ซึ่งตอนนี้คนในสังคมส่วนใหญ่ก็มองว่าที่ศาลตัดสินนั้นยุติธรรมแล้ว ในครั้งต่อไป แอดมินจะชวนไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ